สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Love Rise ค่ะ เรามาเล่น Pick a Deck กันค่ะสำหรับหัวข้อในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือคนที่คุยอยู่จะได้เป็นแฟนกันไหมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เรามีกองไพ่นะคะ ให้เลือกทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ กองแรกเป็นขนมปังไส้กรอกค่ะ กองที่สองเป็นพิซซ่าค่ะ และกองที่สามเป็นน้องไส้กรอกค่ะทำสมาธิทำสมาธินะคะ นึกถึงหน้าคนที่เราคุยอยู่แล้วเราไปฟังผลการทำนายกันเลยจ้า มาเรามาดูกองแรกกันก็คือน้องขนมปังไส้กรอกนะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ มีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันไหมนะคะสำหรับคนที่คุยกับ เขามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ เจาะจงนะคะว่าเป็นอะไรกัน เรามีโอกาสจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังผลการทำนายกันเลย เรามาดูสถานการณ์ของตัวคุณกันก่อนค่ะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ของตัวคุณเป็นยังไง สถานการณ์ตัวคุณน่ะค่ะ ที่ผ่านมาน่าจะเจอความรักที่ไม่สมหวังนะคะ หรือเจอความรักที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นความรักที่ค่อนข้าง จะเรียกว่าขี้หึงหรือเปล่า เออ อาจจะเจอคนเก่าๆอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เป็นคนขี้หึง แล้วตอนนี้คุณก็ เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์เก่า แล้วคุณก็เริ่มคุยกับคนใหม่แล้วนะคะ น่าจะเป็นคนที่ดูเด็กนะคะ เป็นคนโตแล้วดูเด็กหรือที่เด็กกว่าก็ได้นะคะ หรือไพ่สลับกันได้ค่ะ อันนี้เป็นตัวคุณนะคะ ต่อไปแล้วคนที่คุณคุยอยู่ล่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง สถานการณ์ตอนนี้ของเขานะคะ บางทีเขาก็ดูคิดเยอะคิดมากเนาะ คนของคุณน่ะ แต่ถามว่า พี่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์และดึงดูดคุณในระดับหนึ่งเลยแหละ ไม่งั้นคุณคงไม่ชอบเขาหรอก ไม่งั้นคุณคงไม่อยากเป็นแฟนกับเขาหรอก ด้วยความที่เขาเป็นบุคลิกเคร่งขรึมหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่เด็กแล้วดูโตหรือคนที่โตกว่าค่ะ มันเรียกได้ว่าเขาเป็นสเปคของคุณอ่ะ อืม อันนี้คือสถานการณ์ของเขา แล้วสถานการณ์ของเขาตอนนี้น่าจะอยู่ในโหมดที่บางทีก็นิ่งเงียบนะคะ บางทีก็ ดูโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคุณ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ สับสนจังเลย ยังไงเนี่ย แค่คุยๆหรือจริงจังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูซิว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณกับเขาสถานะเนี่ย ความ ความสัมพันธ์ที่คุยๆกันอยู่เนี่ย มันเป็นมายังไงนะคะ มันเป็นยังไงนะคะที่ผ่านมา ที่ผ่านมาค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะ ดูจริงจังอ่ะ อืม ดูจีบกันจริงจัง ดูเป็นโอกาสที่ดีนะ คุณก็มองว่าเออ ก็เป็นโอกาสที่ดีแหละ ที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้ว ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณจะเจ็บเยอะเจ็บหนัก แต่คุณก็ไม่กลัวละนะคะ คุณมองว่าคุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามาแล้วนะคะ แล้วตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้ามาแล้วเข้ามาแบบดูจริงจัง มาเลยทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและอยากจะมีความรักกับคนคนนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะคะ ทำมาหากินคล่องและดูคล่องแคล่วมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักในการท่องเที่ยวรักธรรมชาติมีไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ที่คล้ายๆคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ ทีนี้เนี่ย อยากรู้จังเลยอะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ นะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เขาคุยกับคุณเนี่ย เขาคิดยังไง เขาคิดอะไรอยู่ อุ๊ย เขามองว่ามัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อยากเปลี่ยนแปลงไปแล้วแหละ แต่เนื่องด้วยเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะขณะทันทีทันใดค่ะ เขาน่าจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการที่ต้องตัดสินใจเลือกอะไรหลายๆอย่าง หรือมีปัญหารายล้อมเขาอยู่นะตอนนี้ค่ะ เขาก็เลยมองว่าถ้าเขามีแฟนนะตอนนี้เขากลัวว่าเขาจะให้เวลากับคุณไม่เต็มที่ หรือว่าให้ความสัมพันธ์กับคุณไม่เต็มที่ แต่ถามว่าเขามีความรักความรู้สึกที่มั่นคงต่อคุณไหม มันเป็นความรู้สึกที่ดีและมั่นคงนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดูรักใครแล้วรักยากมากและตัดสินใจยากมากในตัวของเขาอยู่แล้วด้วยอ่ะ มันเลยทำให้เขาตัดสินใจที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไพ่ของธาตุดินด้วยเนาะเนี่ย Queen of Pentacles เนี่ย ถามว่าเขารักคุณไหม เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปไปแบบนี้ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้เขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวของเขานะคะ เลยทำให้เขาไม่สามารถจริงจังได้นะขณะนี้ ทีนี้เนี่ยอยากรู้ว่า แนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่คุณกับเขาอะค่ะจะเป็นแฟนกัน นะคะ สามารถเป็นแฟนกันได้ไหมนะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยสามารถเป็นแฟนกันได้ไหม แล้วเขาคิดจะ ขอคุณเป็นแฟนไหม อืม นะคะ แล้วคิดเขาคิดจะขอคุณเป็นแฟนไหมคะ อุ้ย ขอโทษค่ะ เขาคิดจะขอคุณเป็นแฟนไหม ตอนนี้น่าจะยังนะ เขายังไม่พร้อมมากๆเลยอะค่ะ เขาอาจจะต้อง เขามีภาระอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่เยอะมาก เขากลัวว่าถ้าเขาเข้ามาเนี่ย เขาจะไม่สามารถ ดูแลความรักความสัมพันธ์นี้ไปได้รอด เขาน่าจะมีปัญหากับความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ที่มันแบบเพิ่งจบไปหรือมันยังไม่เคลียร์ค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขายังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็เลยยังไม่พร้อมที่จะมีใครณขณะนี้ เหมือนกับว่าเขาก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบปะคนใหม่ๆพูดคุยนะคะ แล้วก็สานสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังอะไรกับใคร เขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวอยู่เยอะมากๆ และดูหนักมากๆเลยด้วยนะคะ เขาก็เลยแบบยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ทีนี้เนี่ย <coughs> มันจะเป็นยังไงต่อไป ขอคำตอบสรุปเลยค่ะ บทสรุป แล้วบทสรุป ขอบทสรุปสามใบ บทสรุปสามใบ บทสรุปสามใบเขาก็จะยังอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็ยังแบบ เนี่ยค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าเขาจะไปไหนไหมไม่ เขาน่าจะเขาน่าจะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และดูแลคุณดีมากๆ เหมือนคนในบ้านเหมือนเด็กเอ็นดูคุณมากๆเลยอะค่ะ ทีเนี้ยถามว่าเขาจะไปจากคุณเลยไหมไม่นะ แต่เขาแค่ไม่คอมมิตเมนต์แต่เขาจะยังคุยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ขอคุณเป็นแฟนณขณะนี้ทันทีทันใดนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ เป็นแปด แปดเหรียญนะคะ อืม ทำไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามตัวคุณเองอะเนาะว่าคุณโอเคไหมที่คุณจะอยู่ในสถานะเป็นคนคุยแบบนี้ต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาถามหรือขอคำแนะนำจาก Archangel กันนะคะว่า เขาอยากบอกอยากแนะนำอะไร ชาวกองขนมปังไส้กรอก Beloved one, I am helping you with your spiritual soulmate relationship. เขาบอกว่าไม่เป็นไร คุณน่ะรู้สึกดีกับเขาใช่ไหม ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ฉันจะคอยช่วยเหลือคุณ ไกด์ไลน์คุณ หาคู่แท้ของคุณให้เจอ แล้วก็หาความสัมพันธ์ที่จริงจังของคุณให้เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเชื่อในเซนส์แรกของเรานะคะว่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม เพราะว่าไม่มีใครรู้ใจตัวเองเท่ากับตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนคุยกับเขา คุณรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าโอกาสมันเป็นไปได้ไหม ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ เราก็ มีสิทธิ์ที่จะรอให้เขาขอเราเป็นแฟน แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย มันไม่น่าจะได้ เพราะเราก็คุยกันมานานแล้วนะคะ พี่ว่าคุณเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาได้เลยนะ เพราะยังไงนางฟ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นคนคอยช่วยคุณหาคนที่ใช่ หาคู่แท้ของคุณมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองขนมปังไส้กรอกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาถึงน้องกองพิซซ่านะคะ เรามาดูกันว่านะคะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ จะได้เป็นแฟนกันไหม ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของตัวคุณก่อนเนาะ ว่าสถานการณ์ของตัวคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อุ๊ย สถานการณ์ของตัวคุณ อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อึดอัดเหลือเกินนะคะ อยากจะเป็นแฟนกับคนนี้มาก ไม่รู้ทำไม อยากเป็นมากถึงมากที่สุด ชอบสเปคเลยนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ของตัวคุณนะ เออ ชอบคนนี้มากอะ ไม่รู้อะไรดึงดูดคุณให้คุณแบบชอบคนนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้คือสถานการณ์ของตัวคุณนะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของตัวเขาดูสิสถานการณ์ของตัวเขาตอนนี้เขาก็ดูดีมีเสน่ห์มีออร่า เออ พี่ว่าเขาน่าจะเป็นคนค่อนข้างมีฐานะในระดับหนึ่งเลยนะ อืม แล้วทีเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างดูแข็งแข็ง ดูไม่ค่อยโรแมนติกเอาซะเลยอะ แต่ทำไมคุณชอบเขาอะ อืม ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ดูดีดูฉลาดแล้วก็มี passion นะคะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มองการไกลอะ แต่ว่าเขาก็จะออกแนวแบบหัวดื้อหัวรั้นอยู่นิดนึงนะ อืม เนี่ย ลักษณะของเขา ตอนเนี้ย เขาน่าจะเป็นคนแบบนี้นะคะ เป็นคนดูดีเลยแหละ อืม ดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่ว่าก็ดูมีออร่า อืม อันนี้คือตัวเขานะ ทีนี้แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่เป็นคนคุยคุยกันอยู่เนี่ย มันเป็นยังไงกันอยู่ ไหนขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยสิ คุยคุยกันอยู่เนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็นอะไรที่แบบ รักมากมันยากแยกเหรอ รักแรกมันแยกยากอะไร <laughs> ไม่รู้อ่ะ คือมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะ คือ มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะดึงดูดคุณสองคนให้อยู่ด้วยกันอ่ะ ถามว่า มันเป็นความรู้สึกที่ออกแนวแบบจะดูเด็กก็ไม่เด็กนะ มันจะดูแบ๊วๆมุ้งมิ้งกันแบบเด็กๆ บางทีก็ดูแบบ อีโรติกแบบผู้ใหญ่อ่ะ เออ มันเป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ย แล้วตอนนี้สถานการณ์เนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ อยู่ดีก็เข้าโหมดจำศีลซะงั้น นิ่งเงียบไปเฉยเลย ซึ่งคุณก็ไม่รู้ เอ๊ะ ก็คุยกันอยู่ดีๆนี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณสงสัยนะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูซิว่า เขาคิดยังไงล่ะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อืม ไม่แน่ใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนเงียบไปนะคะ อาจจะเป็นคุณที่เป็นคนเงียบหรือเป็นเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าจากสถานการณ์จากตัวคุณเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะแน่ใจ ลังเลใจ เหมือนพี่มองว่าน่าจะมีคนอีกคนนึงเข้ามาให้คุณได้เลือกอะ ทีนี้กับคนนี้คุณก็ยังรู้สึกชอบมากๆไง แล้วคุณก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ยังไงอะ คนใหม่ก็เข้ามาแล้ว แต่คนนี้ฉันก็ชอบอะ ก็ตัดสินใจเลือกไม่ได้อะ เอาใครดีอะ อันนี้คือสิ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณอยู่นะ อันนี้พี่ดูจากไพ่นะ อืม ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วเขาอะ คิดยังไง ที่คุยกับคุณอยู่เนี่ย เขาคิดยังไง คนที่คุยกับคุณอยู่เนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่และออกแนวที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะ control คุณเลยใช่ไหมอะ อืม ออกแนวดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ ออกแนวคอยออกคำสั่งควบคุมคุณ ดูทำคุณเหมือนเป็นเหมือนเด็กตลอดเวลา แล้วพี่ไม่แน่ใจว่าว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย เริ่มระแคะระคายใจแล้วว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล แอบทำอะไรลับหลังหรือเปล่า หรือตัวเขาเริ่มสงสัยคุณแล้วนะคะ หรือตัว ตัวเขาเริ่มสงสัยคุณ หรือตัวคุณเริ่มสงสัยเขานะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากล อืม แอบทำอะไรกันอยู่นะคะ แอบทำอะไรลับหลังกันอยู่ มันเป็นไพ่ของเจ็ดดาบเนาะ ทีนี้เนี่ย แล้วแนวโน้ม ในอนาคตเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นแฟนกันได้ไหม เมื่อมันเป็นอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะพัฒนา โอ๊ย ขอโทษค่ะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนกันได้ไหม น่าจะยังนะ มันอยู่ในช่วงที่ต้องพักก่อน แม้บอกให้เธอพักผ่อน ขอโทษ ใช้ประวัติลองถูกไหม มันเป็น มันเป็นโหมดที่ต้อง พักก่อนอะค่ะ เพราะว่าความรู้สึกตอนนี้มัน มันมีอะไรบางอย่างอะเป็นเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อย เขาเรียกอะไร insecure หรือ secure นะที่แปลว่าไม่มั่นคงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกแล้วอะ แต่ถามว่าคุณรู้สึกดีกับเขาไหมคุณรู้สึกดีมากๆเลยนะแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างในใจคุณทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเริ่มไม่แน่ใจกับคนคนนี้แล้วนะคะ มันก็เลยอยู่ในโหมดที่คุณอาจจะดูนิ่งๆไปหรือตัวเขาดูนิ่งๆไปนะคะ อืมอันนี้นะทีนี้พี่ขอไพ่บทสรุปให้หน่อย แล้วอันนี้คือยังไม่มีโอกาสได้เป็นแฟนกันนะแต่ถามว่าคุยกันไปเรื่อยๆได้ไหมอันนี้เดี๋ยวพี่เปิดไพ่บทสรุปให้แล้วบทสรุปเนี่ย ควรจะเป็นคนคุยต่อไปไหมหรือยังไงต้องรอไหมล่ะหรือ เปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาโอ๊ยขอโทษ พี่แรงเยอะ สับไพ่แรงเยอะนะคะ ทีนี้มาดูขอไพ่สรุปหน่อยว่า มันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นอย่างไร พี่ว่าเนี่ยคนกองเนี้ยช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์มากกว่าปกติพี่ว่าน่าจะมีคนเข้ามาจีบอะ บทสรุปนะคะ มันต้องเกิดการพูดคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดกันไปเลยค่ะไม่ควรคาราคาซังแบบนี้ นะคะหมายความว่าเนี่ยมันเป็นไพ่เดสมันเป็นไพ่ Five of Swords มันต้องมีการพูดคุยกันแต่ให้ค่อยๆพูดคุยกันนะคะอย่าทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดคุยปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่แบบโอเคงั้นเป็นแฟนกันเลยก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เออมันมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเป็นจุดจบได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปใหม่ได้มันมีไพ่ทั้งเดทเป็นไพ่สิบเหรียญหมายความว่า มันมีโอกาสจบได้อะถ้าคุณจะจบนะอืม มันแล้วแต่คุณเลยอะว่าคุณจะปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ต่อไปหรือคุณจะคุยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่กองนี้มันเป็นได้สองคำตอบเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับคุณอืมเพราะพี่มองว่าจากเขาเนี่ยถ้าเขาจะชัดเจนเขาชัดเจนไปนานแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้คุณไม่ต้องคิดเยอะคิดมากแล้วไพ่กองนี้ทีนี้เรามาถาม Archangel กัน นะคะ Archangel Archangel อยากบอกอยากแนะนำอะไร ชาวกองพิซซ่าคะ Prioritize. Focus on your highest prioritize. I will help you to get organized and motivate. หมายความว่า ให้ลำดับความสำคัญนะคะ ในตัวคุณนะว่าอะไรสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นการที่เราลำดับความสำคัญเนี่ยเราต้องลำดับตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่ง เราอย่าไปแคร์คนอื่นมาก ให้โฟกัสเนี่ยเขาบอกว่าให้โฟกัส on your highest priority อะไรคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณน่ะ นั่นหมายความว่าเป็นความสุขของคุณใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้เลือกความสุขของคุณดีกว่าค่ะ อืม แล้วนางฟ้าจะคอยช่วยคุณนะคะ จัดการแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีออกไปเองนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้ามันมีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามา คุณไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากบอกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาถึงน้องกองไส้กรอกนะคะ เรามาดูกันว่า คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย มีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันไหมนะคะ เขาคิดยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของตัวคุณก่อนนะว่าเป็นยังไง สถานการณ์ของตัวคุณเป็นยังไงเอ่ย สถานการณ์ของตัวคุณเป็นยังไงคะ ปึ้งปึ้งปึ้ง ต้องการการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ไม่อยากคุยแบบนี้ต่อไปแล้วอ่ะ เบื่อ อืม เจ้ายังไง ว่ามา น่าจะเป็นการบอกเขาไปแล้วแหละ คุยกันไปแล้วแหละ เจ้ายังไง ว่ามา อยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วเบื่อ ต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อันนี้คือตัวคุณ ต่อไป แล้วตัวเขาตอนนี้สถานการณ์เขาเป็นยังไง ปึ้ง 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 น่าจะเป็นอะไรที่เรื่อยๆหรือเปล่า อืม นะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ดูเรื่อยๆอ่ะ ไม่ค่อยแบบ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะค่ะ มันก็ไม่ได้แย่นะ ระหว่างคุณกับเขาอะ พี่ดูจากไพ่แล้วเนี่ย เขาก็ดูเรื่อยๆอะ อืม ดูเทคความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ คุยแบบนี้ก็โอเคดีอยู่แล้วอะ อืม อันนี้คือเขาน่าจะห่วงความโสดด้วยนะเนี่ย คนเนี้ย เออ ห่วงความโสดมากๆเลยอะ ไม่รู้เป็นอะไร เขาน่าจะแฮปปี้กับการใช้ชีวิตแบบลั้นลาอยู่ ทีนี้สถานการณ์ของคุณกับเขาที่คุยกันมาได้สักระยะหนึ่งหรือคุยกันมาเนี่ย แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงที่ผ่านมา มันเป็น <coughs> ความรู้สึกที่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เลยแหละ อืม แต่ว่าไม่แน่ใจว่าฝ่ายใดฝ่ายในความสัมพันธ์ยังไม่ลืมเรื่องอดีตอยู่อะ ยังมีเรื่องอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ ยังรู้สึกเสียดายหรือเสียใจกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆอยู่อะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปแบบ เรื่อยๆ เป็นการศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าเขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่าและเลอค่าที่สุดเลยนะ เท่าที่เขาเคยมีมา อืม ทีนี้เนี่ย เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคิดยังไง เขามองว่า มันยากเหมือนกันนะ กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันมาได้อะอืม มันเป็นโอกาสที่ดีอะเขาหยิบยื่นความสัมพันธ์ที่ดีให้ แต่เนื่องด้วยที่ผ่านมา ในความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดทางนะ มันก็มีแบบอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ เขาก็มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเติบโตและพัฒนาไปได้นะคะ อืม ดูแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีเสน่ห์น่าจะเป็นคนอารมณ์ดีนะ อืม น่าจะประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย แล้วแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีโอกาสไหมที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนกันได้ อยากรู้ คุณกับเขามีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนกันได้ไหม ถามว่าได้ไหม มันก็มีโอกาสได้อยู่แหละ อืม แต่ว่า มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ ตัดอดีตหรือสิ่งที่มันคาใจอยู่อะ ออกไปให้สิ้นซาก ตราบใดที่ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ยังไม่ปล่อยวางอดีตอะมันยากมากที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์แบบนี้ไปได้ แต่ถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม มันเป็นไพ่ถูกสับขับอะค่ะ เป็นโอกาสไปได้และเป็นความรักที่มั่นคงด้วย แต่แต่ต้องปล่อยวาง ไม่แน่ใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาที่ยังไม่ปล่อยวางเรื่องอดีต ในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ในสิ่งที่มันจบไปแล้วนะคะ ทีนี้พี่ขอไพ่สรุปหน่อย แล้วสรุปมันยังไง ขอไพ่บทสรุป มันเป็นไพ่ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างที่พี่บอก เนี่ย ต้องฝาก ตัวคุณหรือตัวเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคกับปัญหา เหล่านี้ไปให้ได้ แล้วมีโอกาสมากๆ มีโอกาสมากๆ ที่จะ เป็นแฟนกันได้ และพัฒนาเติบโต เห็นไหม เห็นผู้หญิงคนนี้กำลังรดน้ำต้นไม้ไหมคะ มันเป็นไปได้ มันเป็นความรักที่มั่นคงได้ แต่ต้อง เรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีต และตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปโดยสิ้นเชิง ถ้าไม่มีการเคลียร์ energy เก่าๆไปเนี่ย พลังงานใหม่ๆจะไม่เข้า นะคะ เนี่ย อาจจะเจอคุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ หรือเขามีลักษณะที่ดูอายุเยอะกว่าก็ได้นะคะ ดูมีหน้าที่การงานดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความคิดเด็ดขาด หรือพูดเด็ดขาด หรือเป็นคนตรงๆก็ได้ อันนี้ลักษณะของคุณหรือว่าเขานะคะ มันกลับกันได้ แต่มันมีโอกาสมากๆที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนกันได้ แต่ต้องผ่านอุปสรรคอย่างที่พี่บอกไปให้ได้นะคะ ทีนี้เรามาถามนางฟ้ากัน ความคิดเห็นของนางฟ้า นางฟ้าคิดว่าไง อยากแนะนำอะไร นางฟ้าอยากแนะนำอะไรคะ You know what you do. Trust your inner knowledge and act upon it without delay. เขาบอกว่าคุณรู้ตัวอยู่แล้วอะว่าคุณต้องการอะไร เชื่อในความรู้สึกข้างในของคุณนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณเชื่อให้ดูการกระทำของเขานะคะ ถ้าเกิดว่ามันสิ่งบางอย่างมันล่าช้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่แล้วถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอก ถามตัวเองว่าต้องการอะไรนะคะ ถ้าอยากจะพูดคุยกับเขาว่า เอ๊ะ มันจะยังไง มันต้องเคลียร์ มันต้องชัดเนี่ย อืม คุยได้ พี่ว่าคุณคุยไปแล้วแหละ จากไพ่กองเนี้ย แต่สิ่งที่เขายังตัดสินใจไม่ได้นั่นก็คือเขายังไม่เคลียร์พลังงานเก่าๆ คุณต้องคอยให้กำลังใจเขานะคะ ให้เขาปล่อยวางอดีต สิ่งที่มันจบไปแล้วคือจบไปแล้วนะคะ อืม ถ้าเขาไม่เคลียร์ energy เก่าๆ ก็ไม่สามารถเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือมีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีได้เลย อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองไส้กรอกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ